ขี่รถอะไรไปครับ
รถซาเล้ง
เอ้ย ไหนไหนโชว์ โอ้ มันอยู่กันเป็นคู่ อุ้ย ต้นตบแม่กับตบพ่อ อันนี้ยังไงเลยซ่า อุ้ย ยุง มีหอนยุง อื้อหือ นักรัก
หัวล้านนะนะ หัวล้านคนนะนะ หัวล้านบักกอกนะ ครับ วันนี้ก็ผมก็จะไปล่าแมงคามอีกแล้วครับ
ขี่รถอะไรไปครับ
รถซาเล้งครับ
นี่คุณลุงก็ไป ไปกันเลย
สวนไผ่
เออ ไปหม่องซิมเตี๋ยเขาเอิ้นนะ นะคะ ทีมงานหาด้วงกว่าง ออกซะ
ระวังแตนตอดนะคะ เอาคอนเทนต์ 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 เอาแตน แตนอะไร แตนอะไร
ไหนลูก
นี่งาเจ้าเนี่ย นี่ นี่ นี่
ไหนอะ
นี่
โอ้
เก็บตัวมา
ปาดโถ นู่น นู่น ตรงนี้
เอาไม้สอยมายาวๆ
อือหือ
อ่ะ คือบ่ไม้ อันคือบ่
เดี๋ยว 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 อย่าพา
อันนั้นไป เอาเนี่ยเกี่ยวมา
งานอีกสองตัวได้นี่
เกี่ยว
ไปได้ปะ
เอาบ่
โอเค
บ่ต้องเนี่ย ไปกับล้ม
เอาพะนะ
ไปกับล้ม
ไปกับล้ม จับ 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 จับ
เอา
จะโตเหรอลูก โต
นะ เปิดไว้
ลงไหนล่ะ ไอ้เนี่ย นั่งใส่กัน นี่ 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 โอ้ ตอนมื้อนี้ มันตรงไปแล้ววะ
ไหน ไหน ไหน
งาพุ่นน่ะเนี่ย
โอ้ คุณยายอยากมีส่วนร่วม
มีส่วนร่วม
คุณยายไฮโซมากเลย มาหาตั๊กแตน เน่ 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 เอาอีก
เนม เนม
หลาย หลายตา
ลวงแล้ว
โอ้
นี่ไง นี่ไง
อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง
เอาแม่ เอาแม่ ยังเดียว เออ นี่ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง
ไหน โอ้ โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ถ่าย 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 โอ้ย เปล่า
ตัวผู้เลย
เนี่ย
นี่ตัวแม่
เออ ตัวแม่ เนี่ย ตัวพ่ออะ
อันนี้ตัวแม่
ไหน ไหน โชว์ โชว์ยายแหว่ โชว์หน้ายายแหว่ น้ำแหล่ดีปะ อื้อหือ นู่นน่ะ นู่นน่ะ นี่ ดีดดองดอง อุ้ย เสียง เสียง เสียง
ไปเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าฟ้าว ขอซูม ขอซูม
เห็นไหม สองตัว
แป๊บหนึ่ง ไหนอ่ะ
โอ้ พุ่นน่ะ งาไปเอามา งามา งา นั่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ได
พุ่น พุ่น
โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว อย่าตัดเด้อ ไอ้
เกือบถึกหน้าเกือบถึกหน้า
<laughs> เดี๋ยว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  เอ้ย
พุ่นพุ่นพุ่นอันพุ่น ไม่ได้ที่ใดดอก
ไหนไหนยายแม่ ไหนยายแม่ยายแม่ดู ขอดูขอดูอุ้ยกล้ามบักไง โอ้
แล้วก็ ต้นกล้วยไปนำสองต้น
กล้ามใหญ่กล้ามใหญ่
โอ้
นั่นนะ
เหลือดำปื้อๆอยู่น่ะ
เอาอ้อยไปพร้อมเลยอ้อยแล้วมีเรามีอ้อย
ประมาณ3 ตัว
ได้
นั่นน่ะ
พูนน่ะ
ตัวดำปื้อๆน่ะ
พูนน่ะ
ยังเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้ว แต่ว่ากล่องเวลามันซูมมันสิมัวไปเบิดจังสิแหมมันเลยหาบ่พอ
มันเป็นตัวอะไรดำปื้อๆมาที่ใต้อีกหน่อยนึง
แมงคามเหมือนกัน
แง่ไปเลยไปอีก
ออกมาที่ใต้อีกหน่อยนึงอ่ะ
เอ้ยถือใบกล้วยเอ๊
เอาแม่ เอาใหญ่เลย
โอ้
ใครตาดี
ไหนไหนโชว์โอ้มันอยู่กันเป็นคู่อุ้ยต้นตบแม่กับตบพออันนี้ยังไงเลยซ่า อู้ยุงมีหอนยุง
สันนานหน่อยสาวสมมติ
ว้าว
ตัวลูกมันไปใส่คือไม่ตัด
ไปอีก
ไปเก็บกับพี่ไอพี่ไออยู่ไหน
เอาแต่น้ำเอาคอนเทนต์
<laughs>
เห็นมาเห็นมานี่ว่าตาดีบ้างตาดีอ่ะ
ชอบผมชอบความระทึกใจครับ
มาดิ
เมื่อ ไหนเบิ้ง
แต่น่าแจ๊บ
ตัวนี้ตัวใหญ่แห้งอ่ะ นักล่าด้วงกวาง นี่หยัง
ยุงบ่
ฮะ อีหยัง อีหยังยิ่งค่ะเขียว
อยู่ใส่อีก
ไปยัง
ไม่ต้องเกี่ยวเอามา
เนี่ยทั้งนี้มี
มันเมียนเตร
ค่ะ
เป็นตัว
เลิศค่ะค่ะ
จับคู่กันอยู่
ขอถ่ายรูปหน่อย
สำหรับก็จะมีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
เอาไปอวยบอกเอาไปอวยบอก
โอเคค่ะบ็อกซ่าเดี๋ยว EP ต่อไปเราไปเอาที่ไหนอีก
ดูมันตัวง่ายนะ
ไปเอาที่ไหนอีก
เดี๋ยวที่ลาซาด้าครับ
ไปเอาอีกที่หนึ่งแต่คลิปนี้จบที่ต้นนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปฟินอีกที่นี้
สำหรับใคร ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับบ๊ายบายคลิปหน้าทีมงานเราจะลดร่อยหรอลงหรือ จะเพิ่มขึ้นมาอีกรอติดตามชมครับ
เข้าไปก่อนเข้าไป
บาย